มาเด้อ วันนี้มากินข้าวกับแม่น้อยนะคะ โอ้ย มองไม่เห็นส้มตำเนี่ย มองไม่เห็นกับข้าว โอ้โห ทำไงดีเนาะ เดี๋ยวนะคะ ยังไม่เห็นกับข้าวอีกเนาะ โอ้ย นี่วันนี้จะกินส้มตำโชว์เด้อ ไม่มีอะไร นี่ ส้มตำมะละกอ อร่อย อร่อย นี่ นี่ผักสลัด แล้วก็ต้มไข่ อันนี้มะระขี้นก เดี๋ยวมากินนำกัน แซ่บแซ่บ อร่อยจริงๆ กับไข่ต้ม ไม่ได้กินแล้ว แซ่บหลาย แซ่บอีหลี นานๆ จะกินครั้งหนึ่ง จะกินหมดเหรอคนเดียว ตำใส่กระเทียม ต้นกระเทียม ใบกระเทียมนะ อันนี้ผักกาด อร่อย มะระขี้นก ของมันลำอร่อย นานๆ กินส้มตำอร่อยนะ อร่อย คนแก่เนาะ 68 ปีกินส้มตำ แต่วันนี้อร่อยมาก ต้มไข่ โอ้ย มาเด้อ อยากมีหมู่ด้วยเนาะ สุดยอด แม่ขี้นก กับข้าวเหนียว มันยังเยอะ นี่นิดเดียว โอ้ย 3 นาทีแล้ว แม่น้อยไม่อยากอัดคลิปนาน อันนี้ขอจบคลิปสั้นๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยค่ะ อย่าลืมสั่งชานะคะ ชาสมุนไพร สมุนไพรเชฟยันค่ะ ของคุณหมอเปาค่ะ ส่งผ่านแม่น้อยหรือเชฟยันหรือเครือข่ายเชฟยันก็ได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ